ลมหายใจมีแต่สัมมาอรหัง สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ บริกรรมสัมมาอรหังทุกครั้งนะคะ ได้บุญทุกครั้งค่ะ บริกรรมสัมมาอรหังทุกครั้ง จิตสว่างทุกครั้งนะคะ ชีวิตค่อยๆดีขึ้นเป็นอัศจรรย์นะคะ การที่เรานะคะบริกรรมสัมมาอรหังได้ทุกครั้งเนี่ย ก็จะทำให้จิตของเราเนี่ยเชื่อมอยู่กับกระแสบุญบารมีตลอดเวลาค่ะ เมื่อจิตของเรามีบุญนะคะ จิตของเราก็ย่อมผ่องใส มีความสบาย มีความสว่างค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆค่ะ ดึงดูดแต่กระแสดีๆค่ะ สิ่งแวดล้อมดีๆ คนดีๆ สถานการณ์ดีๆนะคะ โดยเราจะต้องหมั่นเริ่มฝึกนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ได้ตั้งใจฝึกนะคะ ก็ให้สะสมฐานกำลังนะคะ พอเวลาที่เราฝึกนะคะ ผ่านระยะเวลาไปเรื่อยๆนะคะ จิตของเรานะคะก็จะมีกำลังมากขึ้นค่ะ เมื่อจิตของเรานะคะ สามารถที่จะดึงกำลังนะคะของสัมมาอรหังนะคะ พุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์มานะคะ เป็นประโยชน์ได้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีแสงสว่างทั้งในทางโลกและในทางธรรมค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะหมั่นตั้งใจนะคะ ทำทาน รักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนากันได้ทุกๆวันเลยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ